ครับก็ทำเวลาหน่อยหนึงครับเนื่องจากว่า มาเก็บกะตอนเลิกงานครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลิกงานตอนแรงๆก็ มีเวลาก็มาเก็บ ก็ต้องทำเวลาหน่อยหนึง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในมื้อนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาที่ไร่แครอทครับ ครับนี่ก็ไร่แครอทก็ ตอนนี้ก็เก็บเบิดแล้วครับพี่น้อง เก็บไปเบิดแล้ว แต่ว่าผมว่าน่าจะเหลือหลายครับนี่ครับมองร่องนี่ครับแบบนี้ก็ นี่ครับ โอ้โหนี่ ถือว่าเพียบเลยแหละครับนี่ นี่ครับพี่น้อง หัวหัวน้อยๆซ้ำนี่แหละครับกำลังกินดีครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ ผมว่าก็เอาได้อยู่นี่ นี่ครับหลายครับหาเอา หาเอาแบบจังซี่แหละครับพี่น้องนี่ครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง ครับนี่ครับโอ้หลายครับนี่ เหลือเพียบเลยนี่โอ้อาราเบ้ครับอาราเบ้เลย เพื่อนก็จะบอกว่าอาราเบ้นะครับถ้าหลายๆ ถ้าดินแบบนี้จะเอาง่ายครับนี่ครับโอ้นี่ อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆเก็บแล้วครับบัดนี้ ครับนี่ครับโอ้งามๆ สวยๆสำหรับแครอทนี่ เก็บไว้ได้โดนครับตัวนี้ก็จะออกจะเหี่ยวๆแล้วครับเนี่ยเหี่ยวๆแล้ว นี่ครับ โดนแดดครับผม เก็บง่ายครับมื้อนี้ โอ้ แนวหาครับมื้อนี้ นี่ครับแบบนี้แหละครับแซ่บ แบบนี้กำลังกินดีครับเนี่ยน้อยๆหวานหวาน นี่ครับ มองเดียวครับพี่น้อง มองเดียวมองเดียวคุ้มครับมือนี่ แนวหาครับแบบนี้ มาเอาเด้อพี่ๆน้องๆเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับ ผู้ใดที่เฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ จะมาเอาน้ำกันได้เด้อครับเด้อเพิ่น เพิ่นบ่แพงครับบ่หวง มาเอาได้ครับ หัวน้อยครับ น้อยหลายก็เอาไว้เป็นปุ๋ยครับผม เลือกเอาแบบพอดีพอดีจักหน่อย ใส่สอบครับบัดนี้ น้อยหลายก็เอาไว้ครับเอาคัดเอาจักหน่อยครับเอาที่ว่า ถ้าว่ากินพอดีพอดีแบบนี้ครับเนี่ย มาทานเมื่อนี้บ่เอาครับโดนแดด เลือกเอา สวยๆน้อยหลายก็ เอาไว้ครับ ครับเดี๋ยวไปมองไม้ครับพี่น้อง ครับมองนี่ก็โอ้พอแล้วครับเนี่ย อ่าที่พาพี่พี่น้องๆเบิ่งที่แรกแหละครับนี่ นะครับหน่วยนี้ก็ถือแดดครับถือแดดก็บ่เอานะครับ มองนี่ก็โอ้เบิ่งแล้วก็ หลายซื่อๆครับแต่ว่ามันถือแดดแล้วครับ โอ้บ่ดีครับนึกว่าจะได้นะครับมองนี้ ครับเดี๋ยวไปมองไม้ครับ ครับการย่างมาเจอมองนี้ครับ มองนี้ผมมาคืออยู่นี่ น่าจะเอาง่ายครับมองนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่าจะได้บ่ จะพอมีหัวใหญ่ๆพอได้เก็บหรือเปล่านะครับ มองนี้หัวใหญ่ๆครับอยู่ใกล้ๆกล้อง นี่ครับโอ้ พอได้ครับผม สำนีก็เอาได้ครับ นี่ก็โดนแดดครับคัดออกก่อน อ่าตัวนี้ยังสดอยู่ครับ เสียมก็บ่จำเป็นต้องใส่ครับ จะใส่นิดหน่อย เอาได้เบิดแล้วครับพี่น้อง หัวซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็เอาครับ ถ้าน้อยแห้งก็เอาไว้เป็นปุ๋ยครับ นี่ก็น้อยแห้งครับบ่เอา นี่ครับขนาดนี้กำลังดีครับขนาดนี้กำลังดี ก็ได้มองละนี่ครับซ้ำซ้ำนี่ก็เอาครับประมาณ มองละหกเจ็ดหัว นี่ครับ เก็บง่ายๆครับมือนี้ไปเรื่อยๆ ครับก็ทำเวลาหน่อยหนึ่งครับเนื่องจากว่า มาเก็บกับตอนเลิกงานครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลิกงานตอนแรงๆก็ มีเวลาก็มาเก็บ ก็ต้องทำเวลาหน่อยหนึ่ง นี่ครับหมองนี้ก็น่าจะ หัวงามๆครับ หัวสวยๆ โอ้หน่อยแท้นอ ครับเลือกเอาหัวสวยๆครับ แค่รถอยู่นี่หัวบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับเลี้ยวเบิ้งเป็นตาหลายครับแต่ว่าก็ อ่าพอได้อยู่ แต่พอเอาได้ครับ นี่ครับ เลือกเอาครับหัวน้อยเกินไปก็บ่เอา ครับโอเคครับ จะจะได้เครื่อง จะได้เครื่องสอบแล้ว ครับเดี๋ยวไปทั้งพุ่นครับพี่น้องมองนั้นน่าจะโอเคครับมีแต่น่าจะหัวใหญ่กว่านี้ครับ ครับไปเก็บน้ำกันครับ ครับเป็นห้อยรถครับ เป็นมองห้อยรถ ห้อยรถเหยียบ เบื้องแล้วก็น่าจะเอาได้ง่ายนะครับ ครับนี่ครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลุ้นกันไปน้ำครับว่า หัวหน่อยหัวใหญ่เอาได้บ่ เพราะว่าก็มีหลากหลายครับ รุ่นจิ๋วก็มีครับ ก็อยู่ใต้ดินครับก็เลี้ยวบ่เห็นเนาะครับเนาะ ก็จักจะ หัวใหญ่หัวน้อย เป็นคือ การดูแลบ่ค่อยดีหรือจังใดนี่แหละครับผมว่า ไรนี่เพิ่นมีแต่หัวน้อยๆครับ หัวบ่ค่อยใหญ่ นี่ครับมีแต่หัวแบบนี้ครับ <laughs> น้อยๆบ่คือดอก โอ้โห แย่อยู่ ครับเดี๋ยวไปขุดมองหันครับเนี่ย ครับนี่ครับ โอ้มองนี่ส่งคือครับเนี่ย น่าจะคือครับมองนี่ นะครับโอ้ ยังงามครับ ยังสวยครับบางนี้โอ้ นี่ครับพี่น้อง คือบ่ครับ เป็นแถวเลยครับ ครับนี่ครับยังงามครับ ใส่ สะสมไปเรื่อยๆครับ หัวหน่อยแห้งกับบ่เอาครับ เอา รุ่นๆที่ พอกินได้ที่จริงก็กินได้เบิดแหละครับแต่ว่าน้อยหลายก็ เฮ็ดยากครับ ฝานกับฝานยาก โอ้มาทานครับ เดี๋ยวใส่สอบครับพี่น้อง โอ้มาทานครับมื้อนี้ พอได้เนาะครับเนาะดีกว่าบ่ได้มาเก็บครับเดี๋ยวมาเมืองหมองนี้ครับว่า จะมีหัวใหญ่บ่ บ่ต้องขุดก็ได้ครับดึงออกง่ายๆนะครับ ขุดคือเก่า <laughs> อุตส่าห์บอกว่าบ่ต้องขุดครับ ได้ขุดคือเก่า อ่านี่ครับก็จะมีหัวหน่อยหัวใหญ่ปนกันครับ โอ้มาทานครับแบบนี้ นี่ครับ เล็กใหญ่ปนกัน โอ้ได้รุ่นนี้โอเคครับ เต็มเร็ว หัวพอดีพอดีครับมองนี้ถือว่าใส่ได้ โอ้โห นี่ครับ บิ๊กบิ๊กครับผม ก็ถือว่าบ่บ่ยากบ่ง่ายนะครับมื้อนี้ก็ ใส่เวลาบ่หลายครับ นี่ก็ข้าวเดียวก็ได้เครื่องถุงแล้วครับ เดี๋ยวไปมองผู้นี้ครับพี่น้อง โอ้ มองนี้ครับ โอ้มาตรฐานครับมองนี้เนี่ย ได้หลายเติมครับตรงนี้ ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆนี่ผมว่าเต็มสอบแล้วครับอันนี้คือหัวหน่อยก็เลย ก็เลยใส่เวลา ใส่เวลาหลายหน่อยนึง ในการขุดเก็บ นั่นเต็มครับ แต่ว่าก็กินได้หลาย แครอทนี่กินดีครับเอาไปฝากหมูหมูเพิ่นก็ กินได้กินได้โดนครับ เก็บไว้สามารถเก็บไว้ได้โดน สำหรับแครอท ตำส้มตำก็แซ่บเฮ็ดของหวานก็ได้ครับซอย หั่นเป็นลูกเต๋าก็ต้มแล้วก็เฮ็ดคือ เฮ็ดเป็นของหวานก็ได้ครับ ดัดแปลงได้เบิดแหละครับสำหรับแครอท ครับหลายๆเลย ครับงามๆโอ้มองเดียวครับ ก็ได้หลายเติบครับ บ่เต็มก็เหลือหน่อยครับ เกือบเต็มแล้วครับพี่น้อง อีกจุดเดียวเต็มแท้ครับ คือว่าหัวน้อยก็เลยน่านเต็มมองนี้ก็ใกล้เคียงครับ เอาอีกจังหมองนึงนี่ เต็มเลยล่ะครับ อ่ะโอเคครับ โอ้อีกน้อยเดียวครับพี่น้อง ครับสำหรับหมองนี้ก็ ผมก็ย่างหานะครับ ผมก็ย่างหาว่าบนไหนพอจะมีนะครับ ก็มาเจอหมองนี้แล้วครับ หมองนี้ก็ถือว่าหลายครับ ครับนี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับ ดินก็ ขุดง่ายครับ มองเดียว ผมว่ามองนี้ก็ น่าจะเต็มแล้วครับบาดนี้ หน่อยใหญ่เอาเบิดครับ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่เอาเบิด นะครับ หมองนี้ก็ถือว่า สดสดกว่าหมองอื่นครับ แครอทนี่ก็หมองนี้หายากครับเนื่องจากว่า ปีนี้บ่ค่อยปลูกครับ ผมก็จะได้มาเก็บไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับแครอท ผมก็กะว่าเก็บแล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ อยู่โรงงานจะมีตู้เย็นเป็นตู้แช่ผักครับ สามารถเก็บไว้ได้อีกหลายเดือนครับ แครอทมีมีหน่อยครับปีนี้ปลูกบ่ค่อยหลาย ถ้ามีเวลาต้องมาเอาครับ ครับมองเดียวก็น่าจะพอแล้วครับบัดนี้เต็มสอบแล้วครับ อ่อนครับถือน่าจะถือแดดครับ นี่ครับโอ้โห หัวใหญ่ๆ พอดีพอดีพอดีงามพอดีกิน ครับเก็บใส่สอบครับบาดนี้โอ้ เต็มแท้ครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เต็มแน่นอน บ่เหลือ โอ้เต็มแล้วครับบัดนี้ น้ำหนักกับประมาณสักสามสิบกิโลได้นะครับสำหรับถุงนี้ ประมาณประมาณสามสิบครับ ในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจ โชคชัยนะครับ ผมก็ขอบคุณในความเมตตานะครับ ที่ มีให้โชคชัยนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มืดอีกแล้วครับ มืดตามระเบียบครับสองสามมือแล้วนะครับสำหรับ ตอนเลิกงานก็มาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับว่า เลิกงานแล้วก็ได้มาเก็บของกินนะครับเก็บของกินไปไว้ เนื่องจากว่าแครอทก็มีหน่อยครับปีนี้ปีนี้ปลูกหน่อยแห้งครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขสำบายครับ แล้วก็บ่เจ็บบ่จนครับผม ขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ไปพี่น้องกลับบ้านครับโอ้หนักครับมื้อนี้สามสิบกิโลผมว่า